เราเดินมาถึง อพาร์ตเมนต์แล้ว น่ากลัวมาก แล้วยังไงต่อ
อยู่หน้าที่พักแล้วนะคะ นี่คือตัวล็อกแล้วนี่ก็คือประตูข้างหน้า ก็เขาให้รหัสผ่านมา ในอีเมลของเรา แล้วก็กดเปิด แล้วก็ เออ เดี๋ยวหันไปปิดก่อน โอเค เขาบอกว่าให้ปิดแล้วก็แบบหมุนๆให้มันไม่โชว์ตัวเลขนะ แล้วก็หันไปไขกุญแจ ทำไมไขยากจัง ก็บอกก่อนว่านี่เป็นที่พักที่ทางมหาวิทยาลัย เอ๊ะ ที่เราติดต่อเขาแนะนำมานะ ราคามันก็ประมาณ ราคาอยู่ที่ สองพัน ยู เอส ดี ต่อเดือน ก็คือเราอยู่ไปหนึ่งเดือนเนาะ แล้วก็เขาบอกว่ามีป้ายชื่อนี่ ป้ายชื่อของเราที่เราจะต้องใส่ไป ราวทุกวัน
ก็ตอนนี้มาอยู่ในอพาร์ตเมนต์ที่เอ่อมหาลัยจัดให้แล้วนะคะ นี่ก็เป็นกระจกแต่งตัว แล้วก็แบบมีตู้ ข้างหลังเป็นเตียง อพาร์ตเมนต์ห้องน้ำก็ดูดีนะสะอาด ก็อันนี้เป็นแบบ โซฟานั่ง แล้วก็มี เช่น
ก็เดี๋ยวเราจะไปซื้อของเข้าที่พักกัน
เรามาถึงฟู้ดแลนด์ อันนี้ก็คือมันมีครัวก็ว่าจะตุนของสดไปทำ อุ้ยนี่คือต้นไม้แปลกมาก ต้นอะไรไม่รู้ ก็จะตุนอาหารไปทำกิน แล้วเมื่อกี้เดินผ่านแบบร้านจีนก็ดูน่ากิน ก็เดี๋ยวว่าจะแวะซื้อหมูกรอบ โอเค มาเดินกัน นี่คือสภาพหลังไปช้อปปิ้งมา ก็คือลืมเอาถุงช้อปปิ้งไป มีแค่เป้ กลับมาถึงที่พักแหละ
อันนี้เราไม่ได้ถ่ายบรรยากาศในโรงพยาบาลมากนะ เพราะไม่รู้ว่าเขาอนุญาตหรือเปล่า ก็เลยแบบถ่ายอยู่แค่ข้างนอก
ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเจ็ดโมงเช้าที่เราแต่งตัวอะไรเสร็จแล้ว ก็เดี๋ยวเราจะ ไปที่โรงพยาบาลกัน ได้ยินเสียงรถวออีกแล้ว ก็วันนี้เรามีนัดตอนเจ็ดโมงครึ่งนะคะ ไป ก็ปิดไฟ ไปกัน เรากำลังเดินไปเริ่มวันแรกกันนะคะ ก็บอกให้เข้าด้านข้าง ตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมง นี่ก็เป็น เวลาเที่ยง อันนี้น่าจะเป็นตรง emergency ก็คือ เช็คตอนเช้าก็แบบไป orientate แล้วก็ ไปดูคนไข้นิดหน่อย แล้วก็ลาวต่อ attending ก็คล้ายๆ med บ้านเรา แต่ว่าคนไข้น้อยกว่าแบบต่อทีมันมีแค่ประมาณสี่ห้าเคส แต่เคสก็หนัก มากพอๆกันแบบว่า มี ปัญหาเป็นล้านแปด ก็จริงๆปกติก็จะต้องอยู่ถึงเย็นราวเย็นตอน มีส่งประมาณเรียกว่าส่งเวร sign out ก็คือประมาณห้าโมงถึงหกโมงถึงจะจบหนึ่งวัน ถ้าไม่ได้อยู่เวร ก็ แต่ว่าวันนี้มันไม่มีอะไรแล้วก็ กลุ่มก็คือตอนนี้อยู่ทีม A แต่ว่าทีม A ที่ต้องอยู่อะ เหมือนวันนี้ ไม่มีไม่มี resident ก็เลยได้อยู่กับ intern แต่ intern ที่เนี่ยก็คือ resident หนึ่งก็คือไม่มี resident สองสามในวันนี้เขาหยุด พี่ intern ก็เลยปล่อย บอกว่าไม่ค่อยมีอะไรแล้วหลังจากนี้ปกติก็มีแค่ตอนเช้า ปกติตอนเช้าก็คือเราตั้งแต่หกโมงเช้า เราคนไข้แล้วก็ มีแบบ ไอ ซี ยู เราตอนสิบโมง แล้วก็มีแบบพวก morning conference อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ นี่ก็คือตึก ตึกคนไข้ นี่คือข้างหน้า ก็ประมาณว่า เราตอนเช้า เรา attending ก็ไม่ต่างกันมาก อืม
ตอนนี้เราอยู่หน้า Kuakini Medical Center แล้วนะคะ ค่ะ ก็อันเนี้ยมันเป็นโรงพยาบาลเหมือนโรงพยาบาลชุมชน เทียบได้กับโรงพยาบาลชุมชนของบ้านเรามากกว่า ก็จะแบบเล็กๆกว่า แล้วก็มี facility อะไรอะน้อยกว่า แล้วก็อาจจะคนไข้อะน้อยกว่าด้วยเนาะ เพราะว่าโรงพยาบาลใหญ่ที่อยู่ใกล้ๆกันอะที่ไม่ไกลกันมากในตัวเมืองอะก็คือ Queen ของ โรงพยาบาล Queen เนาะ ซึ่งเขาก็บอกว่าเหมือนพี่เดนอะไรเงี้ยก็บอกว่ามันแตกต่างกันอยู่ค่อนข้างแตกต่างกันเลย แบบอันเนี้ยมันเป็นแนวแบบชุมชนหน่อย เป็นโรงพยาบาลเล็ก แล้วก็เหมือนจะ specialist อะไรอ่ะก็ไม่ค่อยเยอะมากนัก เมื่อเทียบกับโรงพยาบาลที่อยู่ในแบบตัวเมืองอะไรอย่างงี้ อืม อันนี้แล้วก็พักติดกับตัวโรงพยาบาลเลยนะ เดินแค่แบบสองสามนาทีนี่ นี่ก็คือ เอ่อ อพาร์ตเมนต์ของเรา ก็เดินมาถึงอพาร์ตเมนต์แหละ อากาศที่เนี่ยตอนเนี้ยช่วงมันเป็นเพราะช่วงนี้ด้วยมั้งฝนมันก็คือตกตกลมเย็นพัดตลอด คือมันก็เย็นเย็น เออ เย็นเย็นตอนแรกคิดว่าอากาศจะร้อนกว่านี้ แต่ว่า อืม ฟ้าก็แบบ ไม่ค่อยสว่างอะไรเท่าไหร่เนาะ อืม
วันนี้เราจะไปช้อปปิ้งกัน ก็คือวันนี้ของเราหมดแล้ว ก็จะเดินไปที่ฟู้ดแลนด์ ก็คล้ายๆแบบซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ แล้วก็จะไปซื้อของมาตุนไว้ ตอนนี้เราก็มาที่อารามอน่ามอลล์ ก็คือว่าเราหลงนะคะ มาอยู่หน้าแผนที่ เราจะหาร้าน Target เพื่อไปหาอัลบั้มเทเลอร์ แต่ว่า อืม ไปยังไงอะ คือห้างเนี้ยมันใหญ่มาก มันเป็น ห้างที่ใหญ่ที่สุด ในโลกมั้ง ไม่รู้ จะลองเดินมั่วๆดู น่าจะอยู่ชั้นสอง นี่เราอยู่ชั้นหนึ่ง ตรงนี้เป็นโซนอาหาร ก็คือ ก็คือมันเป็นห้างแบบ open air ที่ใหญ่มากๆ ก็คือว่าหลงจริง หลงจัง หลงมาสักพักแหละ เจอป้ายไป Target แล้ว ร้านที่เราจะไปคือ Target คือตรงเนี้ยมันจะมีแบบร้านแบรนด์เนมหรูๆต่างๆ เจอแล้ว my god อยู่ตรงนู้น อยู่สุดโน่น คือในเนี้ยมันใหญ่มาก ใหญ่เกินไป แล้วก็แบบรถ แล้วก็ถนน ไม่ใช่ถนน มันเป็นแบบทางที่จอดใดๆ คือมันใหญ่มากจนแบบ ไปมี Tiger Sugar ด้วย แต่มันก็คงไม่ใช่ที่มากินหรือเปล่า มาดูซิราคาเท่าไหร่ แก้วละห้าเหรียญ ห้า ห้าเหรียญร้อยห้าสิบ ก็ราคาปกติของที่นี่นะ อุ๊ย นี่เราจะมา Target ที่จริงมันต้องเป็นร้านที่ตอนแรกเราจะเข้าไปจากด้านประตูหลังแน่เลย แต่ว่าแบบ
Mahalo for joining us today. We hope you enjoy the rest of your stay here in the islands. Let's leave with one thought. Aloha, live it, share it.
เราก็มารอรถเมล์กลับที่พักกันนะ อืม วันนี้ก็เป็นเช้าวันเสาร์ที่ <coughs> ที่เราได้หยุดนะ ปกติเราจะหยุดวันอาทิตย์ แต่ว่า วันนี้วันเสาร์ วันอาทิตย์มีอยู่เวรก็เลยหยุดวันเสาร์แทน ก็เราจะไปทำข้าวเช้ากินกัน แล้วก็เดี๋ยวอาจจะแต่งตัวแล้วก็ไปซื้อขนมอะไรนิดหน่อย วันนี้เรามีนัดตอนบ่ายๆเที่ยงๆเย็นๆมั้งไม่รู้เขาจะมากี่โมง นัดพี่ไปแบบกินข้าวไปเจออะไรเงี้ย เขาเป็นแบบคนไทยที่อยู่ที่นี่ ก็
ค่ะ ตอนนี้เป็นทุ่มหนึ่งของที่นี่ วันนี้เราเพิ่งเสร็จ เราเสร็จเย็นเลย เพราะว่าเราอยู่เวร ก็ on call day ของที่เนี่ยจะอยู่ทุกๆ สี่ วัน แล้วก็จะรับ admission เหมือนทั่วไปเลย มี intern มี resident intern อยู่ถึง ห้าหกโมงเย็น แต่ว่า resident อ่ะจะอยู่ข้ามคืน แล้ววันต่อไปอ่ะก็จะได้หยุด ไม่มีแบบที่ต้องทำงานต่อกันยาว ก็จบแล้วสำหรับ part Internal Medicine Observationship ที่ Kuakini Medical Center